ทุกสิ่งทุกอย่างคุณต้องมีความเชื่อมั่นว่าพลังของดอกเบี้ยทบต้นมันมีพลังมหาศาล
อืม
ผมไม่รู้ว่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์พูดหรือเปล่าว่าไม่มีพลังอะไรในจักรวาลจะยิ่งใหญ่ไปเท่ากับพลังของดอกเบี้ยทบต้น เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นคนฉลาดคนเก่ง
อืม
ถึงจะประสบความสำเร็จในการที่จะลงทุน
อ
เพราะพิสูจน์มาแล้ว
ืม
นะครับเรือใบก็วิ่งได้แม้ว่าจะทวนลมเพราะเราเข้าใจธรรมชาติของลม
อืมอืม
เช่นเดียวกันนะถ้าเรารู้ว่าไอ้พลังของดอกเบี้ยทบต้นมันมีพลังขนาดไหนถ้าเราใช้มันเป็นและพลังของดอกเบี้ยทบต้นมันมีพลังในเชิงลบด้วยนะครับก็คือเมื่อคุณกู้เงินคุณต้องเข้าใจด้วยนะมันมีพลังของเงินกู้อยู่เหมือนกัน
อืม
ดอกเบี้ย มันมีสองภาพนะครับ คุณลองนึกถึงภาพว่าคุณผ่อนบ้านแล้วคุณต้องจ่ายเงินทั้งหมดเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับราคาบ้าน ยิ่งราคารถเท่าไหร่5ปีที่คุณจ่ายผ่อนไปคุณต้องจ่ายเงินเท่าไหร่มากกว่าราคารถจริงๆคุณจะเข้าใจพลังของดอกเบี้ยทบต้นถ้าคุณเป็นหนี้ แต่คุณกลับไม่ใช้พลังในเชิงลบอันนั้นเนี่ยมาใช้ในพลังในเชิงบวกไม่เข้าใจเหรอว่าดอกเบี้ยมันมีพลังขนาดไหนก็คุณจ่ายเงินกู้แต่ละเดือนเนี่ยมันเหนื่อยไหม แต่คุณมีวินัยกับการจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้มากกว่าวินัยของการเอาเงินไปลงทุน
อื ม
และจะรวยเมื่อไหร่จ๊ะ
ตรงนี้เห็นภาพชัดมากมันเหมือนว่าพี่วีกำลังจะบอกว่าคนเป็นหนี้อ่ะเราทนทุกข์ทรมานกับการจ่ายดอกเบี้ยหรือเป็นหนี้ทุกเดือนแล้วชีวิตเราก็ยังอยู่ในวังวนหนี้ไปตลอดแต่ถ้าในทางกลับกันเราเอาพลังการทบต้นไปเป็นพลังของการได้ปันผลหรืออะไรในการย้อนกลับมาเป็นพลัง compound เนี่ยคุณจะหนีไม่พ้นวังวนความรวยนะเพราะคุณจะได้ตังค์เข้ามาตลอดเรื่อยๆอย่างนี้นะพี่วีเนาะ
ถูก มันจะอาจจะมีบางช่วงที่เราจนลงนิดนึงแต่มันก็จะกลับไปรวยขึ้นเรื่อยๆรวยขึ้นเรื่อยๆรวยเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนกับที่คุณจ่ายค่าบ้านไปเรื่อยๆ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 
อืม อืม
ธรรมชาติของการเติบโตของดอกเบี้ยทบต้นดูให้ดีช่วง11 12 13ปีแรกไม่ว่าคุณจะได้ผลตอบแทนกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามในเงิน1ล้านอีก35ปีข้างหน้ามันไม่เพิ่มขึ้นเยอะหรอกครับในช่วง10ปีแรก
มันอันมาเห็นไม่ค่อยชัด
เห็นไม่ค่อยชัด
แล้วคนจะเบื่อไหมพี่วีนะ
เบื่อดิเก็บมาตั้ง10ปีแล้วเก็บมาถึงตรงนี้แล้วเฮ้ยเอาไปซื้อแคมรี่สักคันหนึ่งเหอะจบเริ่มใหม่
เออ
คือคุณใช้เงินได้แต่สมมุติว่าใน100บาทที่เราหาได้เนี่ยคุณเก็บได้20บาทก็ยังดีถ้าเก็บได้50 บาทคุณก็จะมีอิสรภาพทางการเงินเร็วขึ้น
อืม
เอางี้คนจีนเนี่ยสถิติตัวเลขจริงๆเลยนะครับ saving rate ก็คืออัตราการเก็บเงินเพื่อลงทุนเนี่ยประเทศจีนเยอะที่สุดเห็นเขาใช้กันเนี่ยแต่เฉลี่ยของประเทศจีนเนี่ยเขาเก็บเงินได้ 48% ของเงินที่เขาหาได้
ของรายได้เหรอฮะ โอ้โหเกือบครึ่งนะเก็บเก่งมาก
อย่า นั่นคือคนจีนถึงมีเงินเยอะไง คนจีนถึงถูกสอนให้ประหยัดมาตั้งแต่เด็กๆไงเป็น culture ของเขา ขนาดสวัสดีปีใหม่ Happy New Year เนี่ยเขายังไม่พูดคำว่า Happy New Year เลยวันตรุษจีนน่ะ
อืม
กงสีฟ้าฉายแปลว่าอะไร
อืม ขอให้รวย
ถูกต้อง ในขณะที่ประเทศไทยเนี่ยเราออมกันอยู่เนี่ยก็ไม่ได้แย่นะครับก็อยู่ประมาณ 28% ก็โอเคพอรับได้ อเมริกาเนี่ยจริงๆแล้วนี่เห็นความเหลื่อมล้ำเยอะนะถ้าคุณไม่ไปอยู่คุณไม่รู้หรอกเวลาเขาเหลื่อมล้ำเนี่ยเขา homeless เลยนะ เมืองไทยเองซะอีกที่ homeless ไม่เยอะและอยู่เป็นหลักแหล่งด้วยนะถือว่าถ้าอยู่ใต้ทางด่วนมีที่อยู่แล้วกัน <laughs> เพราะว่าเขาก็มีที่อยู่ของเขา แต่ homeless ของที่อเมริกานี่คือแบบทุกอย่างทำกิจกรรมบนถนนหมดเลยดังนั้นเนี่ยคนอเมริกันเนี่ยเชื่อไหมครับว่า
อืม
saving rate แค่ 14% เขาคือกลายเป็นผู้บริโภครายใหญ่ของโลกไง เพราะว่าเขาใช้ 80% ของเงินที่เขามี แต่คนจีนใช้เงินแค่ 50% ของเงินที่เขามี
อ
ดังนั้นื
ม
ปริมาณการใช้ของอเมริกันมันถึงได้เยอะไงเขาเข้าใจเรื่องนี้หรือเปล่าผมไม่รู้แต่อยากให้รู้ว่าช่วงต้นๆเนี่ยมันเหนื่อยแต่พอผ่านระยะเวลาไปคุณก็จะเห็นผล ธรรมชาติของคนรวยอยู่ที่ช่วง 55-65
เป็นกฎเกณฑ์ธรรมชาติที่บางทีบางคนฝืนไปหน่อยสมมุติเรา30กว่าเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยมันจะต้องอายุน้อยร้อยล้านหรือเปล่านะมาสอนการออมมันไม่ทันใจอ่ะพี่วีนะ
ถูกคุณไม่เข้าใจธรรมชาติมันไงว่าถามว่ามีคนรวยไหมมีถ้าคุณเข้าใจธรรมชาติหนักขนาดแบบหนักมากเลยนะคุณจะเข้าธรรมชาติว่าไอ้แสงโฟตอนที่วิ่งมาที่โลกเนี่ยไอ้แสงแดดไอ้โฟตอนเนี่ยที่วิ่งเข้าไปที่ใบไม้แล้วไอ้โฟตอนตรงนี้ไปกระตุ้นให้ใบไม้สังเคราะห์แสงเปลี่ยนจากพลังงานแสงอาทิตย์ได้เป็นพลังงานแป้งแล้วให้เรากินเป็นพลังงานต่อไปได้เนี่ยคุณรู้ไหมว่าไอ้แสงโฟตอนแต่ละแสงที่ออกจากดวงอาทิตย์เนี่ยแต่ละดวงที่มีพลังงานมากมายมหาศาลเนี่ยมันดีดดิ้นอยู่ในดวงอาทิตย์เนี่ยดังบางโฟตอนเนี่ยดีดดิ้นอยู่เป็นล้านปีถึงได้ออกมานะ แล้วคุณนึกถึงภาพสิว่าเฮ้ยไอ้ดอกเบี้ยทบต้นมันคืออันนั้นนะคุณต้องอดทนรอนานมากในดวงอาทิตย์อ่ะคุณต้องรอตั้งหลายปีกว่าจะดีดขึ้นมาอย่างเงี้ย 15% นี่คุณได้133ล้านนะ35ปีจากเงิน1ล้านถ้า 10% ก็ได้28ล้านเอาโง่ๆเลย 5% คุณก็ได้5ล้านนั่นหมายถึงว่า5เท่า แต่ช่วงแรกมันไม่ได้เลยอะคือไม่ว่าคุณจะทำ15ทำ10ทำ5ทำ1ช่วงแรกเท่ากัน
อืม อืม
อึดอัด ไม่ไหวไม่อดทนเนี่ยคุณไม่เข้าใจธรรมชาติของการเติบโตของเงินคุณคิดว่ารวยเร็วได้
อืม
แต่มีกี่คนที่รวยเร็ว เนี่ยมันถึงได้เข้ากฎที่มีคำถามขึ้นมาอีกคำถามหนึ่ง 20-80
อ่าพาเรโต
20-80 เนี่ย มันไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นนะต้องเข้าใจนิดนึงแต่มันใช้ได้หลายอย่างนะครับอย่างเช่นบางคนใช้ 20-80 ในแง่ของว่าเฮ้ยมันมี 20% เท่านั้นที่เราสามารถ control ได้อีก 80% เรา control ไม่ได้ในโลกเรา เช่น 20% ก็คือเราจะรับมือกับมันยังไงเช่นฝนตกคุณ control คุณควบคุมได้ไหมไม่ได้นั่นคืออยู่ใน 80% แต่ 20% control ได้หรือควบคุมได้คือเราถือร่มเพราะนั้นเราจงควบคุมตัวเองเช่นในการลงทุนในตลาดหุ้นเราต้องดูแลหรือให้ความรู้ตัวเองมากที่สุดในขณะที่ความรู้ 20% ตรงนี้เนี่ยมันจะไปควบคุมอีก 80% ที่เราควบคุมไม่ได้เพราะ 80% นั้นอย่าให้ตายยังไงก็ควบคุมไม่ได้คุณจะไปควบคุมภัยธรรมชาติไม่ให้เกิดสงครามไม่ให้เกิด
อืม
โรคระบาดไม่ให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจไม่ให้เกิดไม่ได้อยู่ในวิสัยของเราจงควบคุมสิ่งที่เราควบคุมได้ให้ดีที่สุด นั่นก็คือ Data ข้อมูล
อื
ธรรมชาติที่เราต้องเข้าใจนั่นคือสิ่งที่เราต้องเข้าใจใน
ม
20% ตรงนั้นแค่นี้เองเราไม่ต้องเข้าใจทั้งหมด 100% หรือ 20-80% ก็ไปใช้ในถึงขนาดว่าการลงทุนทำไมมีคนประสบความสำเร็จแค่ 20 คนที่ไม่ประสบความสำเร็จ 80มันเป็นสมการที่ไม่น่าเชื่อว่ามันเกิดขึ้นก็เป็นธรรมชาติตัวเลขนี้ก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงว่าทำไมมันไม่กลายเป็น
อืม
30-70 วัดแล้วทำไมความไม่เท่าเทียมกันมาถึงได้ฉีกอยู่อย่างนี้มาตั้งนานแล้วมันไม่เคยเข้ามาเข้ากันทั้งทีนั่งแล้วมีหลายๆประเทศพยายามจะให้มันบีบเท่ากันจีนพยายามจะให้บีบให้มันเท่ากันขนาดเป็นประเทศคอมมิวนิสต์พยายามบีบให้เท่ากันสุดท้ายก็ห่างกัน ความไม่เท่าเทียมกันก็เกิดขึ้นอยู่ตลอดคำว่า disparity inequality มันก็เกิดขึ้นอยู่ในโลกนี้เพราะทุกคนก็พยายามจะมาบอกว่าทุกคนต้องเท่าเทียมกันเท่าเทียมกันถามจริงๆไอ้คนที่เรียกร้องความเท่าเทียมกันน่ะจริงๆนั้นในโลกนี้มันมีความเท่าเทียมกันหรือ ถ้าธรรมชาติมันเปลี่ยนไม่ได้ว่าต้องเป็น20-80จงทำตัวให้อยู่ใน20ถ้ามีคนพูดว่าคุณแปลกคุณไม่เหมือนคนอื่นทำไมคุณเก็บเงินทำไมคุณเลยลงทุนตรงนั้นทำไมคุณลงทุนตรงนี้ทำไมคุณไปเสี่ยงตรงนั้นทำไมคุณเสี่ยงตรงนี้ทำไมคุณกล้าซื้อตรงนั้นแสดงว่าคุณไม่เหมือนคนอื่นถ้าคุณไม่เหมือนคนอื่นดีใจได้แล้ว เพราะหลักการนี้มาทำงานมาตั้งนานแล้วในจักรวาลนี้จริงๆถ้าให้เล่าเรื่องจักรวาลนี้จะสนุกกว่านี้อีกนะครับ
อืม โอ้โห
จักรวาล คือสุดท้ายทุกอย่าง มีวงจร
หนึ่งในวิธีการสร้างพอร์ตการลงทุนที่มั่นคงและเติบโต คือการกระจายความเสี่ยงในหลายสินทรัพย์ แต่ก็มักจะมาพร้อมกับความปวดหัวที่ต้องดูแลหลายบัญชี และมองภาพรวมของทุกพอร์ตได้ยาก แอปพลิเคชัน Pi Financial จากหลักทรัพย์ Pi เป็นหนึ่งในตัวช่วยให้กับนักลงทุน โดยเปิดบัญชีที่เดียวก็สามารถลงทุนทั้งหุ้นไทย หุ้นนอก กองทุนรวม และตราสารอนุพันธ์ ลงทุนผ่านแอป Pi Financial ค่าธรรมเนียมเทรดหุ้นถูก และฝากเงินพร้อมเทรดหุ้นนอกได้แบบ Real Time เพียงใช้บัตรประชาชนใบเดียว ก็เปิดบัญชีผ่านแอปพลิเคชันได้เลย สแกน QR เพื่อเปิดบัญชี